รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเปิดเผยว่ารัฐบาลจะต้องยกหมู่บ้านชายแดนจำนวนสองหมู่บ้านให้อยู่ในเขตอธิปไตยของเวียดนามเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการรักษาอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาเหนือหมู่บ้านอีกสองหมู่บ้านที่ถูกกำหนดให้อยู่ในเขตแดนเวียดนามตั้งแต่สมัยอาณานิคมโดยการแรกลกดินแดนดังกล่าวเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเจราจาปักปันเขตแดนระหว่างกัมพูชาและเวียดนามที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี2528 รัฐบาลกัมพูชายืนยันว่าการยอมเสียหมู่บ้านทั้งสองแห่งเป็นหนทางที่ดีที่สุดในการประนีประนอมเพื่อหาข้อยุติเกี่ยวกับกรณีพิพาทช,ชายแดนระหว่างสองประเทศอย่างไรก็ตามกลุ่มพันธมิตร NGO ในกัมพูชาออกมาเรียกร้องว่ารัฐบาลไม่ได้มีอำนาจสิทธิ์ขาดเหนือดินแดนดังกล่าวและไม่สามารถตัดสินใจยกดินแดนให้ใครได้จนกว่าจะมีการยินยอมจากประชาชนในพื้นที่ รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมของพมา่าเปิดเผยแก่สื่อมวลชนหลังการประชุมที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ว่าขณะนี้ทางการพรมาร่ากำลังวางแผนปล่อยนักโทษการเมืองเพิ่มเติมภายในเดือนหน้าโดยกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเป็นรายกรณีซึ่งหากผู้ใดกระทำความผิดตามกฎหมายอาญาจริงก็จะไม่ได้รับการปล่อยตัว ทั้งนี้การ,ปรเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวของรัฐบาลพม่ามีขึ้นในขณะที่นางองซานซูจีผู้นำพรรคสนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD เดินทางไปนอร์เวย์เพื่อเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพโดยรัฐมนตรีคนดังกล่าวย,ยังย้ำอีกด้วยว่าคนเอกเต็งเซ็งประธานาธิบดีพม,ม่าก็มีเจตจำนงในการนำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยและสันติภาพที่ยั่งยืนเช่นเดียวกับนางซูจีรัฐบาลสิงคโปร์เปิดเผยแผนการพัฒนาระบบเผยแพร่สัญญาณวิทยุโทรทัศน์ของประเทศ โดยระบ,บุว่ามีเดียคอบสถานีโทรทัศน์ของรัฐซึ่งพวบคุมการออกอากาศช่องฟรีทีวีทั้งหมดของประเทศจำนวนเจช่องจะเปลี่ยนระบบการถ่ายทอดสัญญาณเป็นแบบดิจิตอนตั้งแต่เดือนธันวาคมปี2556เป็นต้นไปโดยการเปลี่ยนระบบการถ่ายทอดนี้จะส่งผลให้ผู้รับชมชาวสิงคโปร์ได้รับสัญญาณภาพและเสียงที่คมชัดสมจริงและมีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นรวมถึงมีบริการแจ้งผังรายการทางหน้าจอโทรทรัศน์เช่นเดียวกับเคเบิลทีวีในปัจจุบันอีกด้วย ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารและคมนาคมของสิงคโปร์ยังกล่าวอีกว่าการปรับเปลี่ยนเข้าสู่ระบบดิจิตอลทีวีไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ชมได้รับชมรายการโทรทัศน์ที่มีคุณภาพสูงขึ้นเท่านั้นแต่ยังเป็นการเพิ่มช่องสัญญาณว่างสำหรับการให้บริการอื่นๆเช่นการเปิดช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตรอดแบน์อีกด้วย